โรงเรียนบ้านห้วยแกดอนหันหนองหญ้าม้า ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 2 ตำบลห้วยแก อำเภอชนบท จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 2 ผู้อำนวยการโรงเรียน นางพูนทรัพย์โยธา ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน 22 คน ในปีการศึกษา 2564 มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 139 คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปรัชญาของโรงเรียน วิชาการเด่น เน้นพลานามัย จิตใจงดงาม วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านห้วยแกดอนหันหนองหญ้าม้า พัฒนาผู้เรียนตามเกณฑ์มาตรฐาน มุ่งเน้นคุณธรรมนำความรู้ สู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่การมีส่วนร่วมของชุมชน การดำเนินงานกลุ่มยุวเกษตรกร โรงเรียนบ้านห้วยแกดอนหันหนองหญ้าม้า กลุ่มยุวเกษตรกร โรงเรียนบ้านห้วยแกดอนหันหนองหญ้าม้า ได้ดำเนินกิจกรรมที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของโรงเรียน ที่น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงไปสู่การปฏิบัติ โดยมอบหมายสมาชิกของกลุ่ม รับผิดชอบกิจกรรม ฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจำนวน 9 กิจกรรม ได้แก่ กิจกรรมการเลี้ยงไก่พันไข่ กิจกรรมการปลูกกล้วยน้ำว้า กิจกรรมการปลูกไผ่กิมซุง กิจกรรมการปลูกดอกสร้อยทอง กิจกรรมการปลูกผักสวนครัว กิจกรรมการปลูกมะนาวในท่อซีเมนต์ กิจกรรมการปลูกพืชสมุนไพรในท้องถิ่น กิจกรรมการแปรรูปผลผลิต การทำกิจกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมของกลุ่มยุวเกษตรกร กลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนบ้านห้วยแกดอนหันหนองหญ้าม้า ได้นำนวัตกรรม หรือภูมิปัญญาที่นำมาใช้ในการดำเนินงานทุกกิจกรรมฐานการเรียน โรงเรียนน่าอยู่ รู้รักสะอาด บรรยากาศร่มรื่น เป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียน ใบไม้ที่ร่วงหล่นเป็นจำนวนมากมายในโรงเรียน กลุ่มยุวเกษตรกรจะนำมาทำปุ๋ยหมักชีวภาพ ถือเป็นต้นทุนแรกที่กลุ่มสร้างความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สมาชิกในกิจกรรมฐานการเรียนรู้ทุกฐาน จะนำปุ๋ยหมักชีวภาพไปบำรุงกล้วยน้ำว้า ไผ่กิมซุง ดอกสร้อยทอง ผักสวนครัว สมุนไพร ไม้ดอกไม้ประดับในโรงเรียน พืชผักสวยงาม มีใบเขียวขจี ร่มรื่น สร้างบรรยากาศให้โรงเรียนน่าอยู่ น่าดู น่าเรียน ผลผลิตที่ได้ทุกชนิดจากฐานการเรียนรู้ สามารถนำสู่โครงการอาหารกลางวันที่ปลอดภัย แปรรูปผลผลิตได้หลากหลาย ผักผลไม้เศษอาหารที่ปลอดสารพิษ ใช้เป็นอาหารในกิจกรรมการเลี้ยงไก่พันไข่ นวัตกรรมเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้กลุ่มยุวเกษตรกรยังใช้นวัตกรรมการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เป็นนวัตกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยทำจากแหล่งน้ำธรรมชาติ ใส่ขวดขนาด 1.5 ลิตร หรือมากกว่า ตีไข่ไก่1ฟอง ผสมน้ำยายี่ห้อใดก็ได้ ตักใส่ขวด1ช้อนโต๊ะ ตากแดด พร้อมเขย่าทุกวัน หรือวันเว้นวัน ประมาณ 1 เดือนก็จะเกิดเป็นหัวจุลินทรีย์นำไปใช้งานต่อไป ช่วยตรึงไนโตรเจนในดิน เพิ่มไนโตรเจนให้กับพืช เร่งการเจริญเติบโต ทำให้พืชแข็งแรงโตเร็ว ในทางดิน ทำให้รากพืชแข็งแรง และหาอาหารได้ดีขึ้น ผลการดำเนินงานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม จากการทำกิจกรรมของกลุ่มยุวเกษตรกร โรงเรียนบ้านห้วยแกดอนหันหนองหญ้าม้า ทำให้ส่งผลดีต่อสิ่งแวดล้อม ทั้งในโรงเรียน ในชุมชน ทำให้ทุกคนตระหนักเห็นความสำคัญของสิ่งแวดล้อม สร้างจิตสำนึกรักโลก รักสิ่งแวดล้อม มีการขยายผลการดำเนินงานที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สู่นักเรียนทุกคนในโรงเรียน นำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน สร้างบรรยากาศที่ร่มรื่น เพิ่มพื้นที่สีเขียว สิ่งแวดล้อมได้รับการอนุรักษ์ ให้อยู่คู่กับโลกเราสืบไป